ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรอีสานอินดี้ครับผมผู้ที่ชื่นชอบในการเฮ็ดเกษตรในการเฮ็ดสวนครับผมมื้อนี้ก็ มาพาพี่น้องครับผม มาเบิ่งวิธีการนะครับ ดาวน์โหลดที่ ขยาย เพิ่มเนาะครับผมเนาะหลังจากที่ในภายในสวนนี่มีทั้งหมดอยู่30ต้นครับผม30ต้นก็ได้ขายมื้อนี้ก็ติดมาเพิ่มอีกจำนวนอีก20ต้น ปีหน้าก็จะได้เป็นหน่วยครับผมแต่ว่าเราจะเริ่ม ปลูกปีนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็หวังว่าจะได้ เฮ็ดขยายกิ่งพันธุ์นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ เราก็ได้ขยายไปเองเป็นบางส่วนแล้วแล้วก็เฮ็ดขายไปแน่แล้วที่นี่ก็จะเฮ็ดเพิ่มจำนวน ต้นพันธุ์ก่อน เพราะว่า เพื่อที่จะรองรับจำนวนกิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้30ต้นนี่มัน เฮ็ดบ่สามารถที่เฮ็ดกิ่งออกขายได้ จากพี่เจ้าน้องได้เต็มที่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ สิมาขยายอีกก็จะให้20ต้นเนาะ จาก20ต้นเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผมว่า หลังจากที่ผมได้แขวนตุ่ม แขวน ถุงเรียบร้อยแล้วลักษณะจะเป็นยังไงนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับกับเป้าหมายต่อไปก็คือสิขยายครับผมขยาย ให้เป็นจาก30ต้นครับอยู่ในสวนใน30ต้น นะครับเนาะปีนี้30ต้น ก็คือปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่า สิเพิ่มจำนวนครับผมอีก20ครับผมให้เป็น50ต้นครับผมนี่ครับ โดยเราได้ ทาบกิ่ง ที่เป็นกิ่งที่เฮาออกมาจากต้นพันธุ์ที่เฮาเลือกเองนะครับผม เพราะว่ากิ่งพันธุ์พวกนี้เนี่ยคือเป็น ต้นที่ ต้องบอกว่าให้ลูกให้หน่วยให้หมากเนาะครับเนาะ คือปีที่แล้วได้ขายนะครับผม ลูกเขาใหญ่งาม หน่วยใหญ่หน่วยงามแล้วก็หน่วยหวานครับผม เฮาก็ เลือกเอาต้น เนาะครับเนาะเลือกต้นที่ สมบูรณ์แบบ ที่เฮามักนะครับผมเอามาขยายนะครับ จากการทดลองปีที่แล้วครับผมก็ได้มาต้นหนึ่ง ครับเฮ็ดกิ่งหนึ่งในต้นหนึ่งนะครับเนาะ ปีนี้ก็เลยขยายไปเลยครับ20ต้น โดยใส่กิ่งพันธุ์ของเฮาเองเนี่ยครับผม ส่วนนี้คือต้นเป็นพุทราป่าครับ พุทราป่า นะครับผมเป็นต้นพุทราป่าเนี่ยครับเหลืออยู่หาต้นที่เฮาบ่ทันเฮ็ดนะครับผม อันนี้เป็นพุทราป่าที่เฮาเพาะนะครับเนาะ เพาะใส่ถุงดำก่อนที่สิเอามาทาบใส่กับกิ่ง นะครับเนาะใส่กับกิ่ง ที่เฮาเลือกแล้วว่า ต้นนี้ละ กิ่งพันธุ์ดี ต้นพันธุ์แซ่บนะครับเนาะ นะครับขยายไปปีนี้จะเพิ่มไปอีก20ต้นครับผมให้เป็น50ต้นนะครับ หลังจากที่เฮ็ดไปแล้วนะครับ ทั้งหมด30ต้น นะครับ นี่ก็เพิ่มมา คือสิขยายเองครับผมเป็น50ต้น ขยายเพิ่มอีก20บวกกับของเดิม30ก็จะเป็น50ต้นนะครับ ที่จริงเราในสวนนี่ก็จะเป็นพุทราสามรสที่ให้ความแซ่บทุกต้นแหละครับผม แต่นี่เฮาก็อาศัยว่ากิ่งใดที่มันใหญ่อวบงาม เฮาก็เลือกเฮ็ดเอาเองนะครับเนาะครับ นี่ อันนี้คือกิ่งพันธุ์ที่เฮ็ดไปก่อนนะครับเด้อ นี่เป็นกิ่งพันธุ์ที่เฮ็ดก่อนนะครับผมได้ทาบกิ่งไว้ก่อนครับ แต่กันนี้ก็คือต้น กิ่งที่ ครบอายุแล้วก็ทดลองตัดออกมาครับนี่ครับ ซืนบานดีครับผม หลังจากที่เขาติดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็น พุทราสามรสที่ทำสาวเรียบร้อยครับผมตอนนี้กำลังเริ่ม จะบำรุงดอกครับผมบำรุงดอกเพื่อที่ให้เขาติดดอกแล้วครับให้เขาออกดอกได้แล้วเพราะว่า ช่วงเดือน ต่อไปนี่ก็เดือน หลังจากสิงหาไปก็ต้องเริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วครับผมรุ่นแรก นะครับเนาะนี่ครับ รุ่นแรกเขาก็ต้องได้เก็บแล้ว ครับเมืองบักนาว งามๆครับพี่น้อง ดกผักดกแนวผมครับมันงากองลงหมด อันนี้ก็เป็นสวนพุทราสามรสของเกษตรอีสานอินดี้ครับผม วันนี้ก็มา พาพี่พาน้อง มาเบิง ว่าการขยายพันธุ์ของเฮา ขยายโดยวิธีใด ซื้อต้นมาปลูกเองหรือว่าขยายเองในสวนนะครับเนาะ ครับคือเฮาเฮ็ดเองครับผมเฮ็ดเอง ก็ อนาคตข้างหน้าครับผมก็สิคิดว่าสิ ให้จำนวนต้นหลายเราก็สิพร้อมที่สิเฮ็ด กิ่งพันธุ์ขายก็สิเฮ็ดเนาะครับเนาะ แต่ว่าปีนี้เฮาขยายไว้ก่อนครับผมขยายไว้ก่อน ต่อไปนี้ก็พี่น้องก็สิได้บ่ต้องไป หาซื้อกิ่งพันธุ์อยู่ไกลแล้วครับผม หาซื้อในเขตนาดูนเฮาก็บ่อึดบ่อยากไปที่นี่ครับ เพราะตอนนี้เฮาก็เริ่มที่จะเฮ็ดออกขายแหน่เป็นบางส่วนแล้วแล้วก็เฮ็ดขยายเองเป็นบางส่วนนะครับเนาะ ขยายปลูกเพื่อที่จะได้กิ่งพันธุ์ดีๆครับผม ครับสำหรับผู้ใดสนใจในการปลูกพุทราสามรสก็สามารถ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เนาะครับนะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ ว่าจะเป็นเรื่องกิ่งพันธุ์หรือวิธีการปลูกหรือวิธีการดูแลครับผม วิธีการเอาหน่วยเอาหมาก ใส่ปุ๋ยสูตรใด ในการ บำรุงรักษา เฮาใส่ปุ๋ยสูตรใดที่ก่อน พุทราเฮาสิออกดอก ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ครับผม ทีนี้เฮา ก็ถือว่า ทดสอบมาได้ 3-4 ปีแล้วก็ถือว่าผ่านแล้วครับผม ต่อไปนี่ก็คือ สิเริ่มเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายครับ กิ่งพันธุ์ขายต่อไปนี่พี่น้องในเขตภาคอีสานเฮาก็สิได้บ่ต้องไปหา ซื้อไกลครับผม กิ่งพันธุ์ คือสามารถเข้ามาไปแล้วก็สามารถที่สิเข้าไปดูแลสวนให้พร้อม ก็คือปรึกษากันได้เนาะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมที่สำคัญ ครับ สามารถพูดคุยเข้ามาในคอมเมนต์ได้ครับผม พูดคุยเข้ามา ปรึกษากันได้นะครับเด้อ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็สิ เป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับผมในการเฮ็ดเกษตรครับผม อย่าไปเงิดคนแต่เฮ็ดให้คนเงิด ครับ เดี๋ยวบ่าวโหลดสิพาเฮ็ด สวนพุทราสามรสนี่ครับ นี่คือบรรยากาศในสวนครับผม วันนี้ก็สิเฮ็ดต่อให้แล้วครับผมเหลืออยู่5ต้น นะครับเนาะเหลืออยู่5ต้น5กิ่ง สิขยายต่อครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้พ่อแม่พี่น้องซ้ำนี้ครับผมสั้นๆสวัสดีครับ